เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กู คือกูแล้วก็กู คำว่ากูเป็นภาษาไทย เกือบจะไม่ต้องอธิบายเพราะพูดกันอยู่เป็นประจำ แต่มีนัยยะอันลึกซึ้ง ที่ควรศึกษา ในภาษาพูดภาษาไทยเรานี่ ในสมัยหนึ่ง ที่ล่วงมานานแล้วคำว่ากูมิได้เป็นคำหยาบ เช่นคำว่าเจ้ากู หรือคำว่ากูใน จารึกสมัยสุโขทัยเป็นต้น สมัยปัจจุบัน ความหมายเปลี่ยน คือใช้เฉพาะที่เป็นคำหยาบ นี่เรียกว่าต่างกันโดยความหมาย แม้ในภาษาไทยแท้ๆ ที่นี้คำว่ากูในภาษาธรรมะ เราก็จะมองเห็นได้ว่า เป็นภาษาแห่งโทสะ เกิดมาจากโทสะ จึงจะเป็นคำพูด ออกมาว่ากู จากความรู้สึกว่ากู เดิมหน้าของโทสะคือความโกรธ นี่ก็ความหมายหนึ่ง และคำว่ากู ในภาษาแห่งมานะ ซึ่งเป็นความ ถือตัว นี่เป็น ความรู้สึกที่มามาจาก มานะทิฏฐิไม่ยินยอม ต้องการให้กูดีกว่าคนอื่น ที่นี่คำว่ากู ในภาษาโลภะ ที่มีมูลมาจากโลภะ ก็คือความเห็นแก่ตัว ที่มีอยู่เป็นประจำ อะไรอะไรอะไรก็จะน้อมมาเพื่อกู มีกูเป็นผู้อยากหรือเป็นผู้ต้องการ สรุปแล้วคำว่ากูนี่ในความหมายไหนก็ตาม ล้วนแต่เป็นความรู้สึก ที่เป็นตัวอุปาทาน อันมีมา จากตัณหา คือความอยากด้วยอำนาจของอวิชชา กามตัณหาก็เกิดตัวกูภวตัณหาก็เกิดตัวกู วิภวตัณหาก็เกิดความรู้สึกว่าตัวกู ในเมื่อมันกลายรูปเป็นอุปาทาน
คำว่ากูที่เป็นคำพูด นั่นมันไม่ไม่ได้เป็นเพียงคำพูด แต่ออกมาจากความรู้สึก ที่เป็นภายในคือกิเลส คือออกมาจาก โลภะบ้างโทสะบ้างมานะบ้างแล้วแต่กรณี ที่เรื่องที่ควรทราบเกี่ยวกับตัวกูนี่ สรุปได้สั้นๆว่า มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อใด จะต้องมีความทุกข์เมื่อนั้น และทุกที เกิดความรู้สึก ว่าตัวกู หรือประเภทตัวกูขึ้นมาเมื่อใดจะต้องมีความทุกข์เมื่อนั้นและทุกทีไม่มียกเว้น จึงเป็นสิ่งที่ต้องระวัง ในฐานะที่เป็นสิ่งที่ร้ายกาจ ระวังที่ไหนก็คือระวังในภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ในเบญจขันธ์ อาจจะเกิดความรู้สึกว่า ของกู ขึ้นในรูปขันธ์ว่าร่างกายนี้ของกู อาจจะเกิดความรู้สึกขึ้นในเวทนาขันธ์ ว่าความอร่อยของกู หรือกูกำลังอร่อย จะเกิดความรู้สึกว่ากูขึ้นในสัญญาขันธ์ คือความหมายมั่นด้วยอวิชชานี่ ว่านี่เป็นกู หรือว่าของกู หรือมีความหมายมั่นไปในทางว่าได้ ว่าเสียว่ากำไรว่าขาดทุน มากมายหลายอย่างหลายประการ ล้วนแต่หมายมั่นเอาสัญญาขันธ์นั่นว่าเป็นกูบ้างเป็นของกูบ้าง ความความรู้สึกว่ากูในสังขารขันธ์ก็คือความคิดนั่นเอง กูก็เป็นความคิดแต่นั่นเอง ไม่ได้มีตัวจริงอะไรมากไปกว่าความคิด เอาความคิดนั่น ว่าเป็นตัวกูเพราะมันหลงมันโง่มันรู้สึกว่าเป็นกู เนี่ยตัวความคิดหรือตัวจิตนั่นว่าเป็นกู บางทีก็อาจเอาวิญญาณขันธ์เป็นตัวกู คือรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกนี่กลายเป็นกูรู้สึกไปเสีย ไม่ใช่เป็นเพียงวิญญาณทางตาทางหูเป็นต้น หรือว่า จิต ที่ทำหน้าที่รู้สึกอะไรเสวยอารมณ์อะไรนี่มันเอาเป็นกูไปเสียเอาจิตเป็นกูไปเสีย ก็รู้สึกให้เสวยอารมณ์อะไรอยู่ ขันธ์ทั้งห้านี่จะถูกยึดถือเป็นตัวกู หรือเป็นของกูได้ทั้งนั้น เสร็จแล้วก็จะกลายรูปเป็นอุปาทานขันธ์ขึ้นมา ก็จะมีความทุกข์เป็นแน่นอน ทีนี้จะต้องดู ต่อไปอีกถึงข้อที่ว่า คำว่ากูนี่มันคู่กันอยู่กับฝ่ายดี ถึงแม้ที่มันทำชั่วก็เพราะมันคิดว่าดี นั่นสิ่งที่เรียกว่ากูนี่จะต้องไปกันกับความดี คู่กันไปกับความดีเรื่อยไปเรื่อยไป ยิ่งดีมากมันยิ่งมีกูเหนียวแน่นมาก พอรู้สึกว่ากูดีที่สุดแล้วมันก็มีกูที่เหนียวแน่นที่สุด ไม่อยากจะละความรู้สึกอันนี้ นั่นกูที่เหนียวแน่นที่สุดท่านจึงยกให้แก่พวกพรหม ซึ่งเป็นยอดสุดหรือสัตว์สูงสุดกว่าสัตว์ทั้งหลาย พวกพรหมทั้งหลายจึงมีสักกายะทิฏฐิอันเหนียวแน่น ไม่ยอมละสักกายะได้โดยง่าย นี่จะเป็นเหตุให้ตอบได้ว่าทำไมพวกมนุษย์เนี่ยจะบรรลุมรรคผลได้ง่ายกว่าพวกพรหม ซึ่งเหนียวแน่นไปด้วยสักกายะ พอได้ยินคำว่าสักกายนิโรธดับเสียซึ่งสักกายะ พวกพรหมจะสะดุ้งมากกว่าสัตว์พวกไหนทั้งหมด ทีนี้เมื่อพูดถึงหลักปฏิบัติ ในทางพุทธศาสนานี่ท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่แล้วว่าต้องการให้ตัดอุปาทานว่ากูเสีย แต่อาตมายังอยากจะบอกว่าทุกศาสนา มันเจตนาจะทำลายสิ่งที่เรียกว่าตัวกูหรือตัดตัวกูทั้งนั้น หากแต่มันมีวิธีต่างๆกัน แม้ว่าจะไปมีอัตตาสูงสุดมันก็ต้องตัดตัวกูที่นี่ตัวกูชนิดนี้ต้องไปมีอัตตาอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่ตัวกู ดังนั้นในวัฏฐิในลัทธิอันสูงสุด ของฝ่ายลัทธิพราหมณ์ การที่จะถึง อาตมันหรือปรมาตมันก็ต้องละอหังการมมังการด้วยเหมือนกัน ตอนนี้มันตัวเพราะว่านี่มันเป็นตัวกูแห่ง กิเลสเป็นตัวกูที่เลวทราม ให้ถือว่าทุกศาสนามุ่งมาจะทำมุ่งหมายจะทำลายตัวกูด้วยกันทั้งนั้น สำหรับศาสนาคริสเตียนและดูกางเขนนั่นแหละคือสัญลักษณ์แห่งการตัดเสียซึ่ง กู มันบังเอิญก็ได้ แต่มันอาจอธิบายได้ มันมีเส้นตรงเป็นตัวไอตัวฉันตัวกูแล้วก็มีเส้นขวางเป็นการตัดเสีย นั่นคือบันไดสำหรับจะไปถึงพระเจ้า สำหรับพุทธศาสนาเราจะมีหลักปฏิบัติ ที่จะให้ตัดเสียซึ่งอัสมิมานะ คือมานะว่ากูมีอยู่ ดังพระบาลีว่าอัสมิมานัสสะวินโยเอตังเวปรมังสุขัง การนำออกจะได้ซึ่งอัสมิมานะ เป็น นั่นเป็น ความสุขสูงสุดไม่มีอะไรยิ่งกว่าเว้ย ถ้าจะพูดถึงหลักที่ละเอียดลงไปก็คือ ตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเสีย เมื่อเกิดการเห็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางจิตทางใจ กระแสปฏิจจสมุปบาทก็จะเป็นไปตามลำดับจนกระทั่งเกิดตัณหาอุปาทานภพชาติ งั้นก็หยุดกระแสอันนี้เสียอย่าให้หมุนไปถึงตัณหาอุปาทานภพชาติ ให้เป็นแต่เพียงว่าพอเกิดเวทนาขึ้นมาแล้ว ก็มีสติทันท่วงทีพิจารณา เวทนานี้สักว่าเวทนาเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เกิดขึ้นจากปัจจัย เป็นเพียงสังขารซึ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นี่ จะสกัดกั้นการเกิดแห่งตัวกู จะได้ ถ้าทำได้อยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีโอกาสจะเกิดตัวกู แต่ต้องเป็นคนฉลาดในธรรม และฉลาดในการปฏิบัติธรรมจึงจะทำได้ ให้การตัดตัวกูนี้คือมีสติ นั่นเอง ถ้ามีสติเพียงพอ ก็จะสกัดกั้นไม่ให้เกิดตัวกู หรือว่าแม้ว่ากระแสแห่ง ปฏิจจสมุปบาทจะดำเนินมาถึงเวทนา แล้วสติเพิ่งจะมีมา ก็ยังพอจะทำทัน คือมีสติรู้สึกต่อเวทนานั้นสักว่าเป็นเวทนาดังที่กล่าวแล้วนั้น ถ้าพูดโดยผลของการปฏิบัติแล้ว การละสักกายทิฏฐินั่นนะเป็นระดับตั้งต้นหรือเป็นจุดตั้งต้นแห่งการละตัวกู เป็นการละสังโยชน์ในขั้นพระโสดาบัน แล้วก็มีการละ ไอ้มานะสังโยชน์ สังโยชน์ที่เรียกว่ามานะนั่นน่ะ ในระดับสุดท้าย นี่ก็หมดตัวกูโดยสิ้นเชิง เดี๋ยวเป็นเรื่องของพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวได้ว่าหมดตัวกูก็คือเป็นพระอรหันต์ เดี๋ยวนี้มันก็ ยังต้องมีตัวกูกันไปก่อน แต่ให้มันดีขึ้นดีขึ้น ให้มันเบาบางลงเบาบางลงน้อยลงน้อยลง จนกระทั่งถึงว่ามันจะหมดแน่ แม้ยังไม่หมดแต่เป็นที่แน่นอนมันจะหมดแน่ มันก็เป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีไปตามลำดับ หมดเมื่อใดก็เป็นพระอรหันต์ นี่เรื่องของตัวกูคำเดียวเท่านั้น มันไม่ใช่เล็กน้อย ภาษาบาลีมีคำอยู่คำหนึ่งว่าไมหะโกไมหะโกแปลว่าของฉัน ของเราหรือของกู นี่เป็นชื่อของนกเขา แต่ในภาษาไทยไอ้นกนี่กลับเป็น แบบเรียกชื่อว่านกเขา กลายเป็น มึงไปเสีย มันในภาษาบาลีก็แปลกกว่า ก็เรียกนกเขาว่าไมหะโกคือนกที่ร้องอยู่ว่าของกูของกู ถ้าได้ยินนกเขาขันแล้วก็ควรจะนึกถึงธรรมะข้อนี้